กับชมคลิปการ โฮมลูกนกนะครับ วันนี้14ศุกร์ที่14พฤษภาคม 2564ลูกนกนี้เป็นลูกนกเหนือ2021ยอดนกเวลานี้อยู่บนกรงนี่31ตัว มีไปพัทยา2ตัว ก็ ส่วนที่จะไปพัทยายังอยู่ในจานไข่3ตัว นะครับ มันจะเริ่มเรียนรู้ เริ่ม <coughs> ขยับพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับ จากหน้าแท็บ ก็คือหลังคา เล็กจากหลังคาเล็กเดี๋ยวก็ขึ้นไปหลังคาใหญ่ ครับเราปล่อยให้มันคุ้นเคย นะครับ ให้มันคุ้นเคยในจุดที่มันเกาะนะครับ จะสำคัญอย่าให้มันตื่นนั่นแหละนะครับ เราก็ทำอย่างไรก็แล้วแต่ ให้มันเป็นไปตามขั้นตอน ส่วนนกมันจะอยู่หรือมันจะหายนี่มันก็เอาดวงเข้ามาเกี่ยวข้องนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราทำถูกขั้นตอนแล้วมันจะไม่ค่อยเสียหาย แต่ถ้าทำผิดขั้นตอนหรือว่า ไม่รู้ใจนกเนี่ย โอกาสที่นกมันจะหายมีสูง นะครับ นี่คือการเรียนรู้มันอยากรู้อยากเห็น นะครับ มันก็เกาะตรงไหนของมันก็ให้มันเกาะไปอย่าไปบังคับ ไปฝืนมัน มันจะตื่น ให้มันตัดสินใจมันเองเราอย่าไป บังคับมันนะครับ ก็ค่อยๆออกมาทีละตัวสองตัว ใครไม่กล้าก็ไม่ต้องออกมาใครกล้าก็มุดออกมานะครับ นักเลี้ยงนกใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่ เวลาโฮมลูกนกนี่จะใจร้อนนะครับ ใจร้อน อยากจะเห็นนกบินเร็วๆอยากเห็นนกจับฝูงเร็วๆนะครับ แต่ถ้ามืออาชีพจริงๆเนี่ยใจก็ไม่อยากให้นกบินหรอกนะครับ ให้มันเรียนรู้ก่อน ครับ สัญญาณเสียงนี่อย่าลืมนะครับควบคู่ไป ช่วงก่อนโฮมเนี่ยเราก็ควรจะผิวปากนะครับให้มันรู้จักสัญญาณนี่ตัวนี้ตัวเส้น3แล้ว เส้น3เกาะแล้ว เวลาโฮมลง <clears throat> นับจำนวนยอดเต็มไว้ก่อนเท่าไหร่ ส่วนที่เหลือนี่ไม่ต้องไปนับบ่อย นับแล้วปวดหัว นะครับ การยืนอยู่หน้าแท็บนานๆเนี่ยเวลาเปิดคอกแต่ก็ ยิ่งมันมายืนนานยิ่งดีเลยมันจะไม่ตื่น มันจะซึมซับบรรยากาศ ครับที่อยู่ในกรงนี่คือรุ่นเล็กรุ่นหลังยังไม่กล้าออกนะครับ ยังไม่กล้าบินขึ้นนะครับ การจะบินขึ้นช่องนี้ก็ ตัวที่อายุมากกว่า ใจจะกล้ามากกว่า นี่คือรุ่นอ่อนกว่า เกาะตัวเห็นไหมครับ ตัวที่เส้น3เกเร ครับตอนนี้นกยังไม่บิน แค่บินรอบๆกรงโผล่ไปโผล่มานะครับ เวลาโฮมเนี่ยเราต้องใจจดใจจ่อกับพวกมัน ตัวไหนไปเกาะตรงไหนไปเกาะตรงไหนเราต้องอยู่ในสายตาเรานะครับ เพราะว่าบางครั้งเวลา ไม่แน่นอนเราบางทีมันบินเข้ามาในกรงไอ้เหล็กดัดเขาก็มีหลังคาเข้ามาในเหล็กดัดหาทางออกไม่ได้เราก็ต้องไป บอกข้างบ้านให้เขา ช่วยเอาออกมาให้ด้วยเคยมีนะไม่ใช่ไม่มี บินเข้าไปด้านนึงแต่ออกไม่ได้ โอเคนะครับ การโฮมนกเราต้องใจจดใจจ่อกับพวกมัน เอาแค่นี้นะครับ ผมเสียจะต้องอยู่กับพวกมันนะครับจนกว่าจะเสร็จภารกิจ ช่วงฝึกลูกนกนี่ อาจจะดำลงมาหน่อย คล้ำ ดูคล้ำทุกคนนะครับคนเลี้ยงนก ต้องโหมตอนร้อนๆนกก็ร้อนเราก็ร้อน